คนนอนแคะก็เข้าใจความรู้สึกตื่นเต้นดีค่ะ
งงนิดหนึ่ง เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บเต็มที่เลยค่ะ นี่คือแบบในซอกเลยใช่ไหม
นี่ค่ะ
เอ๊ะมันรู้สึกแปลกๆนิดนึงข้างในเป็นไงบ้างคะ
มันจะคล้ายๆน้ำผึ้งนะคะ
ใช่ไหม มันรู้สึกได้ ปกตินี่เคยแบบแคะให้เขาวันนี้มาลองเป็นคนนอนแคะดูได้ไหมคะ ฟินมากเลยค่ะ อืมจักรจีมากเลย อันนี้คือแบบ the best เลยอะ
ไหวไหมคะ
ไหวแบบได้อยู่